เขาเรียกไนกี้อ้อมโลกจริงเหรอ
จริงครับ
จริงเหรอเขาเรียกไนกี้อ้อมโลกเหรอไนกี้แอร์ซูมหมุนนี้หมุนหมุนหมุน
ไปแล้วสีน้ำเงินเจ้ามิว เอาน้ำเงิน
ทาร่าเออซื้อที่ไหนครับ สีเขียวนักกีฬาสีเขียว
นะครับไปลองก่อนนะครับเพื่อจะไปเอาวันพรุ่งนี้ต่อ เขาเรียกว่าอะไรนะครับยังไม่ตกรอบนะฮะยังมีโอกาส
เจอสีเหลืองฮะ อันนี้คือนักวิ่งลมกดของเรา
ทันการแข่งขัน
กีตาร์ใส่รองเท้าอะไร
ในคู่ที่ 2
ไนกี้
ไนกี้อะไร
ของ ป.4 ครับ
ไนกี้อ้อมโลกครับ
<laughs> ไนกี้อ้อมโลก ฉันเพิ่งเคยรู้ว่านี่มันคือไนกี้อ้อมโลก
ระหว่างทีม
อุ้ยเบา
มาในชุดสีเหลืองอลังบัต
เบามากเลยเนาะ นี่คือ
ไม่รู้จับฉลากมาได้สีเหลืองได้
นักกีฬาสีแดง
เซฟลูกโทษเหรอ
ยังไงนะครับแต่มาแล้ว
อะไรฮะ
เซฟลูกโทษเหรอครู
นะ กับสีเขียวอะ
เซฟลูกโทษใส่รองเท้าอะไรเซฟได้
ของคุณครูทุกคน
อาดิดาสครู
อาดิดาสอันนี้เฮ้ยของใหม่
นะ ส่วนท่านรอง
สีม่วง
ผู้บริหารโสภิสุดานะ
เย็บ
รองเท้าอะไร
ไนกี้ครับ
ไนกี้อะไร
ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านดร.นิยมสมบัตินะครับ
เฮ้ยไนกี้ซูมไหนขอดู เน
ให้เกียรติรับ
่เป็นไงซื้อที่อาลีด้วย
นักกีฬาด้วย
ฮัลโหล
รบกวนคุณอาถ่ายภาพให้ท่านผอ.หน่อยนะ
อ่ะนี่เรา โกที่เซฟได้แบบ
ครูเป้ก็ได้ครับครูเป้จับโทร
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ครับ
เป็นโกเหรอคะวันนี้
ครับ
แล้วเป็นโกใส่ถุงมือ
ฮะ
ใส่ถุงมืออะไร
ไม่ดูครับยืมน้องมาครับ อีโบครับ
ดูเอ้ยโปสีชมพูสวยมากเห็นตั้งแต่ตรงนู้นก็เลยวิ่งมาหาชาคิด แล้วรองเท้าสีฟ้าดูดิ เสื้อสีเขียวถุงมือสีชมพูรองเท้าสีฟ้าเลิศเขาเรียกไนกี้อ้อมโลกจริงเหรอ
จริงครับ
จริงเหรอเขาเรียกไนกี้อ้อมโลกเหรอ
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวจะคิดจะแตกอ้อมมาลุ้นโลกโชว์เลย
จริงเหรอ แล้วซื้อมาจากที่ไหน
สั่งเอาครับ
สั่งที่ไหนคะ
TikTok ครับ
เออเลิศ วิ่งมาหาชาคิดคนเดียวเลยเนี่ย อันนี้น้องชื่ออะไร
ผู้ผาครับ
ภูผาใส่มิซูโน่เหรอ
ใช่ครับ
มิซูโน่ลองหมุนให้ดูหน่อยได้ไหมครับหมุนให้ดูหน่อยได้ไหมครับ อันน่ามิซูโน่ซื้อที่ไหนภูผา
อาเรียบ
อาลีมเอ้ยใช่ไม่ปักชื่อด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ไงภูผา ซื้ออาลีเท่าไหร่ครับตอนนั้น
จาก 2,700 ลดเหลือ 2,500 ครับ
ไอ้ ลดตั้ง200ว่ะเฮ้ยใส่ดีไหมครับ
ดีครับ
ใส่ดีมากวิ่งแบบปูดปาดเลยเดี๋ยวคอยดูว่าวันนี้จะวิ่งเราล้มไหมโอเคไหม